สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อคนรอบตัวมองคุณยังไง คนรอบๆตัวคุณมองว่า คุณเป็นคนที่มีศิลปะในการพูดที่ดีนะคะ สามารถพูดให้คนฟังอะรู้สึกมั่นอกมั่นใจ หรือมีความเชื่อถือได้ การเจรจาดี พูดดี พูดเก่ง หรือการ present อะไรต่างๆเนี่ย คุณทำได้ดี คุณทำได้เก่ง <laughs> คุณอาจจะเหมาะกับการขายประกันได้นะ หรือว่าทำอะไรที่แบบที่เกี่ยวข้องกับการพูดอะจะ work มากๆเลยนะ เพราะมันเหมือนกับว่าเวลาคุณพูด คนฟังเขาจะรับฟังหรือค่อนข้างเชื่อ หรือคุณสามารถโน้มน้าวคนอื่นๆได้ หรือพูดแล้วน่าฟัง นะคะ บางคนสามารถพูดแล้วเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ด้วย เปลี่ยนพลิกจากร้ายกลายเป็นดี แก้วิกฤตให้เป็นโอกาสได้ด้วย แล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ ช่วยแก้ไข ช่วยประสานงาน ช่วยทำนู่นทำนี่ให้คนอื่นๆได้ดี มีการวางแผน มีการคิดวิเคราะห์ ที่ค่อนข้างจะ เป็นกระบวนการอะเป็นรูปร่าง เป็นรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณเป็นคนที่ มีการ คิดไปถึงอนาคต วางแผนเรื่องการใช้ชีวิต วางแผนเรื่องของการงาน การเงินนะคะ ค่อนข้างเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์ แล้วก็ทำอะไรค่อนข้างระมัดระวังตัว แล้วก็ รวมไปถึงเรื่องของ เรื่องอื่นๆด้วย การ คบหาสมาคมกับผู้คนอะไรอย่างเงี้ย คุณเหมือนจะแบบ ไม่ใช่เป็นคนเปิดกว้างอะ ไม่ได้เปิดกว้างแบบ เต็มที่เต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะ พูดคุยสนุกไม่ใช่พูดคุยสนุกสิพูดคุยกับคนอื่นๆได้อะ แต่ถ้าสมมุติแบบเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างเงี้ย คุณอาจจะไม่ได้เปิด 100% ไม่ได้เล่าให้คนนู้นคนนี้ฟังหรือว่าไม่ได้ให้คนอื่นเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวมากนัก นะคะ ทีนี้ในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการวางแผนชีวิตคุณค่อนข้างจะรอบคอบแล้วก็ทำได้ดี นะคะเหมือนแบบ เงินก็หาได้แหละแต่ก็ไม่กล้าใช้เพราะว่ามีการวางแผนมีเป้าหมายในชีวิตที่ค่อนข้างชัดเจนรู้จักเก็บออมคุณอาจจะเช่นสมมติว่าคุณวางแผนว่าวันหนึ่งคุณจะมีร้านกาแฟเป็นของตัวเองมีธุรกิจเป็นของตัวเองทำธุรกิจส่วนตัวจะต้องใช้เงินเท่านั้นเท่านี้คุณก็เก็บออมแบบจริงจริงจังๆรู้ว่าอ่ะฉันมีเป้าหมายฉันต้องใช้เงินฉันต้องใช้เท่าไหร่และฉันต้องเก็บเท่าไหร่ฉันต้องทำให้ได้เพื่อเป้าหมายของฉันอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนอยากสร้างบ้านอยากมีบ้านอยากมีทรัพย์สินเงินทองอยากมีอะไรที่มั่นคงก็ต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ต้องเริ่มวางแผนต้องเริ่มทำจริงๆจังๆแบบนี้เป็นต้น คุณเป็นคนใส่ใจรายละเอียด เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องจุกจิกคุณไม่ปล่อยผ่าน นะคะแล้วคุณเป็นคนที่แคร์คนรอบข้างเหมือนกันใส่ใจคนรอบข้าง จนบางครั้งเนี่ยบางคนก็มองว่าคุณจุกจิกจู้จี้ แต่บางคนเขาก็มองในแง่ดีว่าเพราะคุณแคร์เพราะคุณเป็นห่วง คุณเป็นคนคิดมากเป็นคนคิดเยอะและค่อนข้างที่จะ พูดตรง เป็นคนชัดเจน หวังดีคุณก็บอกเขาไปตามตรงอะว่าคุณคิดยังไงทำแบบนั้นไม่ดีนะทำแบบนั้นมันจะ เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับคนฟังเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราบอกคุณไว้นะว่าคุณไม่ต้องไปแคร์มากว่า พูดไปแล้วคนอื่นเขาจะยังไงคือถ้าคุณบริสุทธิ์ใจคุณหวังดีจริงคุณไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยคนนู้นจะไม่ชอบคนนี้จะไม่ชอบมันเป็นเรื่องปกติไม่มีใครรักเรา 100% หรอกไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องรักต้องชอบเรามันมีคนรักมันก็มีคนเกลียดมันเป็นเรื่องปกติมากๆถ้าคุณไปแคร์ทุกคนเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆมาใส่ใจทุกอย่างอ่ะคุณจะเครียดเองคุณจะปวดหัวเองนะคะมันจะเป็นปัญหาของตัวคุณเองเรื่องบางอย่างปล่อยวางได้ก็ปล่อยบ้างเถอะ อันเนี้ยเราเตือนเฉยๆแต่ในมุมมองคนอื่นอ่ะก็อย่างที่บอกอ่ะมันมีทั้งคนที่มองคุณจุกจิกจู้จี้นะคะบางคนเขามองแง่ร้ายแง่ลบเขาก็จะคิดไปแบบนั้นแต่บางคนเขาก็มองว่าเขาก็เข้าใจเขาก็มองว่าคุณเป็นห่วงไงคุณหวังดีไงคุณแคร์คนอื่นไงเรื่องเล็กๆน้อยๆต่อให้มันไม่เกี่ยวกับคุณแต่คุณก็เหมือนแบบ เอามาคิดเอามาเป็นปัญหาของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้แหละว่าคุณแค่จิตใจดีอะไรอย่างเงี้ยบางคนเข้าใจก็เข้าใจอ่ะบางคนไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดมากนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนเก่งเป็นคนมีความมั่นใจเป็นคนขยันนะคะมีความอดทนหนักเอาเบาสู้แล้วก็เป็นคนมีความรับผิดชอบสูง แต่บางคนเขาก็มองว่าคุณดื้อมีอีโก้มีความหัวรั้น ก็เนี่ยเห็นไหมมันก็มีมุมมองทั้งแบบดีแล้วก็ไม่ดี แต่ก็อย่างที่บอกมันไม่มีใครที่แบบว่าชอบเรา 100% หรอกนะคะ ไม่มี ใครที่จะแบบว่ามองไปในทิศทางเดียวกันแบบ 100% ก็อย่างที่บอกมีคนรักก็มีคนเกลียดเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ส่วนใหญ่เรามองว่าคนอื่นอ่ะจะมองคุณในแง่บวกมากกว่านะมันมีแค่ส่วนน้อยนะคะที่เขาจะแบบว่าคิดเล็กคิดน้อยกับคุณหรือว่ามีอคติกับคุณหรือมันก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่เหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ย มุมมองความคิดทัศนคติของแต่ละคนมันก็ต่างกัน นะ เขามองว่าคุณเป็นคนแอคทีฟมีความกระตือรือร้นเป็นคนหัวสมัยใหม่เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะคะ สุดท้ายละ แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยรู้สึกยังไงกับคุณขอดูหน่อย เอาเป็นคนส่วนใหญ่แล้วกันนะ เห็นไหมคนส่วนใหญ่รู้สึกดีกับคุณนะ รู้สึกดีรู้สึกชื่นชมเขาชอบคุณนะคนส่วนใหญ่บางคนเนี่ยเขามองคุณเป็นไอดอลของเขาด้วยนะมองคุณเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างอยากจะเป็นแบบคุณอยากจะมีชีวิตดีๆอย่างคุณอยากจะเก่งเหมือนคุณนะคะ เนี่ยแต่มันก็มีสองแง่สองง่ามมีสองแบบสองอย่าง บางคนก็แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าส่วนใหญ่ชอบคุณส่วนใหญ่รู้สึกดีส่วนใหญ่รู้สึกแบบ สบายใจอะค่ะสบายใจที่อยู่กับคุณหรือสบายใจที่ได้พูดคุยได้ปรึกษากับคุณ เป็นความรู้สึกอบอุ่นว่าอย่างนั้นเถอะ ก็จะมีบางคนที่แบบ อาจจะมีอคติลึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อให้คุณทำดีเขาก็อาจจะมองเห็นแหละว่าคุณมีข้อดีแต่ก็ใจลึกๆมันมีอคติอ่ะมันก็จะอาจจะมองว่า ไอ้ข้อดีของคุณก็อาจจะกลายเป็นข้อเสียอย่างเช่นอย่างที่บอกค่ะ บางทีคุณหวังดีคุณบอกนู่นบอกนี่ คุณแนะนำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่ไม่ดีอะไรที่ไม่ควรคุณแนะนำเขา บางคน เขามีอคติไงทั้งๆที่เขาก็รู้นะว่าสิ่งที่คุณพูดอะมันคือความจริงสิ่งที่คุณเตือนมันคือความหวังดีแต่ความอคติในใจมันก็ทำให้เขาแบบ ไม่ได้เชิดชูไม่ได้สรรเสริญไม่ได้รู้สึกดีกับคุณเต็มร้อยอ่ะ แล้วก็ไอ้ความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง บางคนเนี่ยเขาก็ชื่นชม เขาก็มองว่าเป็นเสน่ห์ แต่ไอ้คนที่อคติกับคุณเขาก็มองว่า คุณอาจจะดูหยิ่งยโสโอหังจองหองดูมั่นใจเกินเบอร์อะไรอย่างเงี้ย หรือบางครั้งอาจจะมองว่าคุณดื้อรั้น หัวรั้นอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ช่างเขา โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ